เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน ค้างหรือเปล่าอ๋อไม่ครับ ในนั้นมานี่นะครับผมขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับ อย่างหนึ่งนะครับผมที่ผม พยายามตอบทุกคำถามนะผมผมเชื่อว่าทุกคำถามมีความสำคัญนะครับผมแต่บางครั้งคำถามบางคำถามผมอาจจะตอบไม่ทันต้องขออภัยหรือผมอาจจะลืมคำถามนั้นผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผม คุณชัยพรถามว่า Amy Finance น่าน่าสนใจไหมครับพี่ผมเห็นข่าวกำลังร่วมมือกับ Oasis Network ใช่ครับผมมันร่วมมือกับ Oasis Network นะครับแล้วอยู่ใน Chain Arbitrum นะครับผม เพียงแต่ว่า คนถือมันน้อยเกินไปอ่ะ คือใน tokenomics ของเขาอ่ะเขาต้องแบ่งแบ่งส่วนของตัวเองไว้อยู่แล้วนะเพื่อจะทำทำ chain นี้ได้นะฮะในส่วนของ Arbitrum นะครับผมวิธีการ Arbitrum ผมไม่ได้บอกไปแล้วนะรูปแบบมันเป็นยังไงนะครับผม เอ่อ Arbiscan ซึ่งมันเป็น Arbitrum Level อ่า Layer สองนะครับผม แล้วก็มันสามารถที่จะ ให้ยืมได้ leverage ได้นะครับผมแล้วก็การออมได้นะครับผมซึ่ง มันกำลังทำตัวเหมือนธนาคารนะครับผม แน่นอนที่สุดว่ามันร่วมมือกับ Oasis Amulet นะครับผม Amulet ไปแล้วนะฮะซึ่งเวลานี้มันอยู่ใน Oasis ช่วงเวลาที่อยู่ใน Oasis Protocol นะครับผมใครที่ซื้อ Rose ไปนะครับผมที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนู้นนะครับผมนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผม น่าจะได้กำไรหลายหลายต่อแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครตั้งใจฟังจริงๆนะ ส่วนของ roadmap ที่เกิดขึ้นนะครับเราจะได้เห็น roadmap ของเขาในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ที่เขาได้เห็นที่เราจะได้เห็นกันนะครับคือ multi chain นะครับผมโปรแกรม margin trading นะครับผมการ trading อ่า margin นะครับ อ่า boost โปรแกรมนะครับผมที่เป็น network ใหม่นะฮะแล้วก็ detail ต่างๆซึ่งผมคิดว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากขนาดนั้นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าผมไม่นี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะแป๊บนึงนะครับ คือตัว roadmap ของเขาเนี่ยเขาพยายามเขาทำได้ดีแล้วนะเพราะว่าตัว roadmap ของเขาเนี่ยตอนนี้อยากจะเห็นนะครับผมว่าจะเข้าในตัวกระดานเทรดอันไหนนะฮะอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญนะที่ทำให้ราคามันสามารถที่จะชัดเจนขึ้นมาได้นะครับผมถามว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่มีความมีการร่วมมือกับตัว ตัว Oasis ก็จริงแล้วก็มี Snap Finger Down นะผมของ เมืองจีนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามนะคิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ของ มีความเกี่ยวข้องกับเมืองจีนไม่มากก็น้อยนะครับผมส่วนนี้ อย่างหนึ่งที่เราเห็นนะครับผมเขาบอกตัวเองว่าเป็น multi-chain นะครับผมและเป็น liquidity pool นะครับผมที่ บอกเสมอนะ friendly กับเรานะผมเป็น lending protocol นะครับผมโปรโตคอลที่เป็นการให้ยืมนะสิ่งหนึ่งที่เขาแตกต่างก็คือว่าเขาไม่มี pre-sale กับ private investor นะครับผม คุณฟังไม่ผิดครับไม่มี pre-sale กับ private investor นะครับซึ่งอันนั่นแหละคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะต้องเจอนะครับผมเพราะมีโอกาสที่เขาจะดึงเงินเราหายไปได้โดยที่เราทำอะไรไม่ได้นะครับผมอันนี้จำเป็นต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะช่องผมจะพยายามบอกความเสี่ยงให้คุณฟังก่อนนะครับผมแล้วคุณตัดสินใจนั่นเป็นสิทธิ์ของคุณนะ การลงทุนตัวนี้มันดีหรือไม่ดีนะอยู่ที่ความคิดของคุณโดยตรงนะครับผมผมไม่ได้สามารถชี้นำคุณได้นะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ เพราะผมไม่ใช่ ผู้นำเสนอการลงทุนให้คุณนะครับ อย่างหนึ่งที่เราจะได้เห็นกับตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยในอนาคตเราคงจะได้เห็นว่าเราสามารถที่จะไปยืมเงินเขาได้นะครับ borrow asset ได้นะครับผมจากตัว pool ได้ เราสามารถที่จะไป leverage เงินได้สำหรับคนที่เคยเล่น margin นะครับผมหรือเล่น leverage แล้วนะครับผมก็น่าจะเข้าใจตรงส่วนนี้นะ ตรงส่วนนี้คือในช่องผมจะพยายามไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้บ่อยนะครับผมเพราะว่าจะพยายามปูพื้นฐานไปเรื่อยๆจนถึงน่าจะประมาณกลางปีหน้านะครับผมผมจะทำเรื่องเกี่ยวกับ การฟาร์มการ liquidity pool หรืออะไรพวกนี้ คือมันจะมีการแทรกทำไปเรื่อยๆแหละครับผมแต่จะทำจริงจังเรื่องแบบอย่างนี้ค่อยๆเป็นช่วงปีนะช่วงกลางปีนี้นะครับผมเพราะว่า อย่างน้อยที่สุดคือคุณก็สามารถรับรู้ได้มากขึ้นแล้ว คุณสามารถที่จะมีภูมิต้านทานแล้ว คุณก็สามารถที่จะลงสนามในการฟาร์ม การ pool การ leverage การทำ margin คุณสามารถทำได้ครับ แต่ ผมอยากจะให้คุณ take concept ของเราให้เป็นก่อนนะครับ คือ เก็บกำไรกลับมา มีเงินเก็บส่วนตัวก่อนที่จะไปลงทุนแนวนี้นะครับผม ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะลงทุนคุณต้องกู้มาเล่นเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าการลงทุนนะ มันเป็นการ เล่นหวยนะครับ เล่นการพนันนะนั่นไม่ใช่นะครับผม เออเขาบอกว่าทำไมเขาถึงจะสร้างไอตัว Amy Finance ขึ้นมานะครับผม เพราะว่าเขาพยายามลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับผมจากประสบการณ์ของผู้ใช้งานนะ เรื่องนี้เนี่ย flash loan เนี่ยไอตัว รูปแบบที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมเขาพยายามแก้ไขตรงส่วนนี้นะจะถามว่าดีไหมในอนาคตผมมองว่า เรายังต้องดูนะครับผมว่า มันจะอยู่รอดไปขนาดไหนนะครับผม ซึ่งในตัวของ NFT Mining มันมีนะฮะ ผมก็มองว่าเออเป็นอะไรที่ใช้ได้อยู่ตัวหนึ่งนะครับผมแต่ผมย้ำเสมอนะ อันนี้ผมต้องย้ำคุณเสมอ ย้ำแบบย้ำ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 นะครับผมว่าถ้าคุณไม่มีความมั่นใจในตัวนี้นะ คุณอย่าเพิ่งลงทุนกับมันนะครับผม อันนี้ผมให้ความเสี่ยงกับคุณนะว่า มันเป็น nano cap นะครับผมที่แบบ ไม่ ใช้เงินขนาดเล็กนะในการใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงพอสมควรนะครับผมที่เขายัง project team เราไม่เห็นนะ GitHub เราไม่เห็นนะ Reddit เราไม่เห็นนะครับ Bitcoin Talk Third เอ่อ Third เราก็ไม่ได้เห็นนะครับ Trading View Profile ก็ไม่มี Exchange ก็ไม่มีอะไรเข้านะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นที่ต้องคิดให้คิดให้รอบคอบนะครับผมว่าคุณจะ ชอบมันหรือเปล่านะครับ สำหรับตัว Crypto Totem เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เป็น interest rating เจ็ด เจ็ด เลยนะผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็นโปรโตคอลที่ค่อนข้างที่จะได้เยอะอยู่นะ จากอัปเกรดตั้งแต่ช่วงกันยานะครับผมซึ่งยังไม่ลดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัว token info ที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่อยู่ช่วงประมาณนี้นะครับผม ถามว่าดีไหม ตอบยากนะครับผมว่ามันจะดีไม่ดี เพราะว่าหลายโปรเจกต์ที่ออกมาก็บางโปรเจกต์ก็rug ทิ้งนะครับผมซึ่งแบบเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับผมวิธีการซื้อขายคุณสามารถเข้าซื้อขายที่ Sushi Swap ที่ Arbitrum ได้นะครับผม โดยเดี๋ยวนะ วิธีการก็ง่ายๆฮะคุณแค่กดเข้าไปนะฮะในตัว เนี่ยจบแล้ว คุณก็สามารถ swap ได้นะครับ วิธีการ swap นะครับผมคุณแค่ connect นะครับผม wallet ของคุณนะครับเข้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนะอันนี้คุณไม่น่าจะเห็นแน่ๆเพราะว่าผมเปิดไอ้นี้ไปนะครับ เมื่อคุณ connect เสร็จปุ๊บนะครับผมคุณก็ใช้ chain Arbitrum ในการซื้อได้ครับ แต่ Arbitrum มันก็จำเป็นต้องมีไอ้นี่นะต้องมีต้องมีตังค์อยู่ใน Arbitrum นะครับผม ก็ยังไงก็ตามนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับผมผมแค่ได้แค่มาบอกเล่าคุณเท่านั้นนะครับ แล้วก็วิธีการซื้อก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะกดเข้าซื้อปกติทั่วไปใช้ ดับเบิลยู อี ที เอช นะครับ อ่าฮะ ในการซื้อนะฮะ แล้วก็ ถ้ามันไม่ขึ้นมาจริงๆนะครับก็กดไอตัวนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ Copy นะครับคัดลอกที่อยู่นะ เสร็จปุ๊บกดเข้าไปนะครับ ค้นหาครับ มันจะมีขึ้นมากด import นะครับผมก็จะเป็น unknown source นะครับผมที่คุณต้องระมัดระวังไว้นะอันนี้ อยากจะพูดนะว่าถ้าเป็นแนวนี้ก็ระมัดระวังไว้มากมากขึ้นนิดนึงนะครับผมบางทีแบบเราไม่ได้เป็นคนที่ใช้ในแนวทางนี้นะครับผมก็มีความอันตรายอยู่พอสมควรนะ ในอนาคตจะดีหรือไม่ดีเนี่ยผม ผมมองว่า ถ้าสรุปนะนี่คือสรุปแล้วนะครับผม ผมมองว่าถ้าตัวนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่สามารถสร้างตัวตนของมันออกมาได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ มันยังทำอย่างต่อเนื่องจริงๆนะเราอาจจะได้เห็นความสามารถของมันได้มากกว่านี้นะครับผมในอนาคตนะครับแต่แน่นอนที่สุดว่าความเสี่ยงของมันก็มีเสมอนะระวังระวังไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ